สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Rydens Channel นะครับ วันนี้อยู่กับเกม Ragnarok Origin กัน เช้าตรู่ของวันที่ สิบเจ็ดเลยนะครับผมวันนี้มี patch อัปเดตใหญ่เลยนะครับ ให้เพื่อนๆได้ ดูกันก็คือวันนี้เพื่อนๆสามารถที่จะเปลี่ยนอาชีพ Monk กันได้แล้วนะครับอ่าใครที่อยากจะเปลี่ยนอาชีพ Monk เนี่ยบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับ โดยการเปลี่ยนเป็น Monk เนี่ยจะเป็นคลาสสองของอาชีพสาย Acolyte นะครับซึ่งมีความสามารถในการต่อยตีอย่างรุนแรงนะครับ แล้วก็พัฒนาไปยังแชมเปี้ยนนะครับ โดยสิทธิพิเศษเนี่ยจะมีให้ สอง สิทธิพิเศษเลยนะครับ ก็คือถ้าคุณเปลี่ยนเป็น Monk เนี่ยคุณจะได้รับตัวของโบนัส Proof of Union หรือแต้มช่วยเหลือเนี่ยเยอะกว่าคนอื่นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย พร้อมทั้งถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนเป็น Monk เนี่ยคุณยังได้รับตัวของโบนัส อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้น และยังได้รางวัลพิเศษอีกด้วย ซึ่งจะเป็นรางวัลพิเศษก็ต่อเมื่อคุณเปลี่ยนอาชีพ Monk เท่านั้นนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนง่ายๆไม่ยากนะครับ เพียงแค่ขึ้นมาตรง เอ็น พี ซี ตัวที่เปลี่ยนอาชีพตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเปลี่ยน Monk ได้แล้วนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขก็คือคุณจะต้องถอดของออกทั้งตัวนะครับ แล้วก็ไม่มีปาร์ตี้ แล้วก็ไม่มีอะไรขายอยู่นะครับ จึงจะสามารถเปลี่ยนได้ นี่เห็นไหมสามารถเปลี่ยนเป็นแชมเปี้ยนได้แล้วนะครับอ่าใครอยากจะเปลี่ยนก็จัดไปสกิล Ashura Strike รอคุณอยู่นะครับ เอาล่ะ นอกเหนือจากตัวของกิจกรรมการเปลี่ยน Monk แล้วเนี่ย ในเช้านี้เนี่ยมีตัวอีเวนต์หลายอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูก่อนว่ามีอะไรบ้างครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะเป็นตัวของกิจกรรมล็อกอินของ Discord นะครับ จะมีตัวของ กาชาประจำ Discord ให้ ซึ่งอันนี้ถ้าเกิดว่าใครไปเชื่อมกับ Discord ไปแล้วเนี่ย ตัวเกมจะแจกเป็นของผูกมัด ครับ Discord ซึ่งมีตัวของแฟชั่นน่ารักน่ารักให้คุณลุ้นหนึ่งอันนะครับ ก็คือตัวของ Raccoon Poring Backpack นะครับ เป็นกระเป๋าหลัง Raccoon น่ารักน่ารักนะครับ ผมสุ่มไปแล้วหกสิบอันไม่ได้อะไรเลย เออ ไม่ได้เลยได้ค่อนข้างยากเหมือนกันนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูดีไซน์ก่อนว่า ดีไซน์เป็นยังไงนะครับ น่ารักพอสมควรเลยนี่ กระเป๋าน้อง Raccoon Poring เนี่ยน่ารักไหม อันนี้จะได้จากตัวของกิจกรรม Discord นะครับ ซึ่งจะแจก อย่างต่อเนื่อง สาม วันนะครับ ร้อยครั้ง ผมสุ่มไปแล้ว สอง วันพอดีเกมมันเปิดเซิร์ฟตั้งแต่ตอนตีสี่ไง รางวัลมันก็เลยแจกด้วยนะครับผม เอาละมีอะไรอีกบ้างนะครับ ในเช้านี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวทีเด็ดเลยนะครับ ประจำเช้านี้นะครับหรือก็คือ
คนเราแค่ขึ้นไปยืนอยู่
ร้าน Mystic Shop นั่นเอง
บนเวทีก็ราวกับเปล่งแสงได้เชียวล่ะ
ร้าน Mystic Shop เนี่ยคนมายืนรอกันเต็มเลย
ขอให้เจ้าได้มีเวทีเป็นของตัวเองนะ
มันคือร้านอะไรครับ นี่มันคือร้านนี้ ร้านนี้เนี่ยจะเป็นร้านพิเศษ อ่า มันคือร้านที่เราสามารถที่จะ แลกแฟชั่นแดงได้ แฟชั่นแดงก็คือสวยเลย ใส่ ครบเซตนี่คือแบบอย่างเท่เลยนะ ซึ่งแต่ละชุดเนี่ยก็จะมีการใช้เหรียญแรกที่ชื่อว่า Great Crystal นะครับ โดย Great Crystal เนี่ยจะเป็นรูปแบบเดียวกันหมดเลยนะ ซึ่งจะแตกต่างจากไต้หวัน ไต้หวันเนี่ยจะเป็นแยกชนิดใช่ไหม แต่ของ Global เนี่ยจะเป็นแบบรวมกันหมดเลย เพราะฉะนั้นก็คือ Great Crystal ใช้รวมกันหมดเลย รู้สึกว่าจะใช้รวมกันเป็น จำนวนทั้งหมดประมาณ ห้าร้อย อันนะครับ หรือประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน แมว ดูหัว หน้านะครับ ต่างหู ปีกนะครับ แล้วก็ตัวของเสื้อ รวมกัน ห้าร้อย ชิ้น อันนี้คือหนึ่งเซตนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอีกเซตหนึ่งจะเป็นเซตตัวของสโคกูนะครับ อันนี้เป็นอีกเซตหนึ่ง อ่าอันนี้เป็นเซตหนึ่งซึ่งแต่ละเซตเนี่ยก็จะมี ตัวของโบนัสเซตด้วยถ้าเกิดว่าคุณใส่ครบเซตเนี่ยก็จะได้ status ค่อนข้างสูงเลยนะ Strength สาม Int สาม Dex สาม Vit สาม Luck สามนะครับถ้าใส่ครบห้าเซตแถม Attack Speed ลดไล่เพิ่มพลังโจมตีอีกอย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่าเป็น Mystic Costume นะครับ Mystic Costume ก็คือจะเป็น costume ที่ได้สถานะแล้วก็สามารถที่จะใส่ costume ของปกติซ้ำลงไปได้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณ craft จนเสร็จมูลค่าก็รวมๆกัน เจ็ดหมื่นห้าพัน แมวเพราะว่าอันนี้มันจะสามารถซื้อได้จากตัว ร้านเหนียนเบอรี่นะครับในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบแมวนะครับส่วนถามว่า diamond เนี่ยซื้อได้ไหมสำหรับ diamond เนี่ยจะยังซื้อไม่ได้นะครับซึ่งจะแตกต่างจากตัวของไต้หวันไต้หวันเนี่ยจะซื้อ ไอ้กล่องนี้ด้วย diamond ได้ด้วยแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยอีกที่หนึ่งเนี่ยก็สามารถที่จะซื้อได้เช่นเดียวกันนะครับจะเป็นตัวของร้าน Mystery Shop นะครับจะมีตัวของ Mystic Season Gacha นะครับมาให้ คุณลุ้นกันเดี๋ยวผมจะซื้อมาให้คุณดูได้สักกล่องหนึ่ง ว่ามันจะได้อะไรบ้าง เราซื้อสักสองกล่องแล้วกันเผื่อ เผื่อจะไม่ได้อ่านี่เผื่อใครอยากรู้นะว่าเปิดมาได้อะไรนะครับ สองกล่องไปเลยภาพโอริแล้วก็เฟรมบ็อกสรุปก็คือไม่ได้นะครับ ค่อนข้างยากส่วนนี้จะเป็นตัวของกล่อง Discord นะครับจะมีโอกาสได้ตัวของหลังด้วยอ่ะเดี๋ยวเราลองเปิดดูมีอะไร ที่ได้ลุ้นบ้างก็จะเป็นกล่อง เป็นร้อยกล่องนะครับอันนี้คือเหมือนว่าเปิดได้กล่องตัวเองแต่ว่าได้เยอะขึ้นอ่ะลุยกันเลยสามสิบกล่อง ป้าบเรียบร้อยครับผมไม่ได้อะไรนะครับได้ diamond มาบ้านๆหนึ่งอันนะครับ ได้ diamond มาบ้านๆหนึ่งอันโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวของเซตกันหน่อยดีกว่าว่าเซตเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับตัวเซตเนี่ย ก็จะเป็นเซตพิเศษนะครับใส่ในช่องประดับนะครับที่สร้างสถานะต่างๆเยอะมาก ตัวมันเองเนี่ยก็จะมีเซตพอสมควรนะ damage พอสมควรเป็นเซตที่แบบบวก damage ทั้งตัวใส่เข้าไปทีนี่คือแรงจัดจ้านแน่นอนส่วนดีไซน์ถ้าเกิดว่าใส่จนเต็มแล้วเนี่ย จะสวยงามประมาณนี้นี่แต่เช้านี่คือตีห้านะ มีคนใส่จนครบตัวแล้วครับ โอ้โหเป็นไงสวยไหมนี่คือแบบใส่ครบตัวจะมีออร่าสว่างแบบนี้ด้วยสวยมากเป็นแฟชั่นที่ต้องบอกว่า แค่เห็นแล้วก็ดูรวยขึ้นมาทันที ดูรวยขึ้นมาทันทีแต่นอกจากนี้เนี่ยตัวแฟชั่นนะครับยังสามารถที่จะย้อมสีได้ด้วยนะครับสำหรับวิธีย้อมสีนะครับให้มาที่ตัว wardrobe นะครับแล้วก็เลือกมาที่ตัวพู่กันทางซ้ายบนนะครับกดไปเนี่ยมันจะสามารถย้อมเป็นสีขาวได้นะครับทั้งสองเซตเลยก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบเซตไหนนะครับก็จะมี การทำเซตนะครับซึ่งวิธีการใช้เนี่ยก็จะเป็นการซื้อตัวของที่ย้อมสีนะครับที่ย้อมสีราคาห้าร้อยแมวนะครับซื้อมา ซื้อมาเนี่ยดูเหมือนว่า ซื้อมาเนี่ยย้อมเนี่ยมันจะไม่ได้ย้อมเลยทันทีนะมันบอกว่าทุกครั้งที่เราย้อมสีเนี่ยมันจะให้ค่าความคืบหน้า หนึ่งถึงสิบ แต้มครับ คุณจะต้องย้อมไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอัตราความคืบหน้าเนี่ยก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกนะครับว่าเท่าไหร่นะครับก็คือคลิกละ หนึ่งพัน แมว <laughs> คลิกละ หนึ่งพัน แมว Dyeing Pool เนี่ยมันใช้สองอันนะครับเออ Dyeing Color เนี่ยใช้สองอันอันละห้าร้อยแมวก็ สวยงามตามสไตล์คนรวยนะใครรวยก็จัดเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นความเท่นะส่วนบุคคลเท่านั้นความเท่ส่วนบุคคลเท่านั้น นอกจากตัวกิจกรรมตรงนี้แล้วเนี่ยยังมีอะไรอีกครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว New Job Pack นะครับ New Job Pack ก็จะเป็นตัวของกล่อง Limited Edition ฉลอง Monk มานั่นเองนะครับ กล่องนี้ราคา เก้าสิบเก้า ดอลลาร์นะครับ ของก็ประมาณนี้แล้วก็เหมือนเดิมครับ กล่องเลือก ประดับสองรูอีกแล้วนะครับ ใครที่ รู้สึกว่า damage ขาดต้องการประดับสองรูมาใส่การ์ดเพิ่ม นี่เป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ดีนะครับในการครอบครองนะครับ หรือถ้าใครคิดว่า ล่าเองก็ได้หรือใกล้จะแลกได้แล้วเนี่ยก็ข้ามก็ได้นะครับกล่องนี้เอาล่ะเรายังมีตัวของโบนัสพิเศษเพิ่มอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือจะเป็นตัวของกิจกรรมที่ซ่อนอยู่นั่นเอง กิจกรรมนี้เนี่ยจะเป็นตัวของกิจกรรมเดวิรูชีนะครับ หรือ ขุมทรัพย์สมบัตินั่นเอง ต้องบอกว่า ไอ ดี ผมเนี่ยค่อนข้างโชคดีที่ไม่ได้เปิดกล่องตัวของ Guild League เมื่อวานนะครับ แล้วก็ไม่ได้เปิดกล่องตัวของ Time Space ด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณกดแล้วเนี่ยคุณจะมีโอกาสได้รับตัวของ ไอเทมที่ชื่อว่าจิ๊กซอว์แผนที่อ่ะเดี๋ยวเปิดจิ๊กซอว์แผนที่ดูว่าหน้าตาเป็นยังไง นี่ครับจิ๊กซอว์แผนที่จิ๊กซอว์แผนที่เนี่ยจะได้รับจากตัวของกิจกรรม Guild Expedition Time Space Guild League แล้วก็งานเลี้ยงกิลด์นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณแลก แผนที่ใหญ่ได้เนี่ยมันจะใช้ทั้งหมด ห้า อย่าง อ่ะมาดูกันดีกว่าว่าของรางวัลเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับของรางวัลจะมีทั้งหมด สาม ระดับนะครับ ระดับแรกคือ Devil Rushi Treasure นะครับ เรามาดูรางวัลแบบคร่าวๆกันก่อนนะ ไม่ได้น้อยเลยนะ นี่คือแค่ระดับแรกนะ แค่เห็นก็รู้สึกว่าคุ้มแล้วนะ เพราะว่ากิจกรรมพวกนี้นี่คือเราได้ฟรีนะ เออของที่เราได้เนี่ยได้ฟรี มันได้มาจากการเข้าร่วม เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มีกิลด์หรือยังไม่ active เนี่ยแนะนำให้เข้าร่วมเลย อันนี้คือของรางวัลระดับที่หนึ่งนะครับ ต่อไปจะเป็นของรางวัลระดับที่สองนะครับผม จำนวนของก็จะเริ่มระดับสูงขึ้น จำนวนก็เริ่มเยอะขึ้น ผมเห็นผมเริ่มแบบ สันหลังวาบแล้วอ่ะ อันนี้เป็นตัวของที่แรก อ่า แท่นบูชานะครับ ระดับสูงนะ เรากดไปดูแผนที่ระดับสองกันต่อ มีอะไรอีกนะครับ มีขนนก ขนนกกลางนะ นี่ขนนกกลางห้าอันเลยนะ เหรียญโมราคอยที่ล็อกออฟนะครับ แล้วก็ ที่อัปเกรดตัวของ Medal อ่า Medal ระดับ แปดสิบห้า นะครับ เฟืองทอง แล้วก็ Chapter of Freedom แต่ว่าเราเนี่ยจะมาดูรางวัลใหญ่กันดีกว่าสำหรับรางวัลใหญ่ของแผนที่ขุมทรัพย์เบวิรูชีนะครับ จะเป็นรางวัลประมาณนี้ครับ อันเริ่มมาที่อันแรกเลย กล่องการันตีสัตว์แดงครับ คุณสามารถเลือกได้หนึ่งอย่างเลย ดี วาย เพชร Operational Chain นะครับ เอาไปเลยไม่ต้องสุ่มแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ รอบ กล่องนี้เลือกได้เลย เฮ้อกล่องนี้เลือกได้เลยโหดมากเห็นรางวัลแล้วแบบตกใจอะอะไรจะขนาดนั้นนะครับ กล่องขนนกระดับสูงครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กล่อง Time Tear Space Tear Natural Tear Holy Tear นะครับ อย่างละ หนึ่งร้อยห้าสิบ อัน เลือกกันไปแบบตึงๆ กล่องที่สองนะครับก็จะเป็นกล่องหินตีบวกเลือกได้ คูณห้านะครับ แต่ว่าได้ยี่สิบกล่องแปลว่าอะไรครับ แปลว่าได้ร้อยอัน นี่กล่องอะไรเนี่ย อันนี้กล่องกันแตกนะครับ โอ้โห กล่องกันแตกก็แจกนะครับ กล่องกันแตกสี่สิบกล่อง โอ้สุ่มกาชาแปดสิบใบนี่คือเมื่อขุดสมบัติจะมีโอกาสได้นะครับ นี่เป็นกล่องโมราคอยนะครับ หนึ่งพัน แล้วก็ซีรีส์โมราคอยแบบเลือกนะครับ ได้ทั้งหมดกี่กล่อง ได้ทั้งหมดยี่สิบกล่องก็คือได้ สองพัน นั่นเอง ที่สุ่มกาชานะครับ หนังสืออะไรเอ่ย หนังสือเลือกการ์ดม่วงนั่นเองนะครับ โอ้บอกเลยว่า สามารถเลือกได้เลย แล้วคุณจะเลือกอะไรล่ะการ์ดม่วง ต้องคิดด้วยเหรอครับ คนเหมืองแน่นอนอยู่แล้ว โอ้ดูเหมือนว่าการ์ดม่วงนี่จะมี ไปถึง Infernal Nightmare มีถึงแบบว่าการ์ดระดับ mini boss เลยนะเนี่ยโหนี่การ์ดโหดมากเลยนะหนังสือเล่มนี้ ต้องบอกเลยว่าสะพรึงแน่นอนครับ ตัวของรางวัล Demon Treasure นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวของยศนะครับ ระดับสูงสุด เออยศระดับสูงสุด สี่ อัน สัตว์แดง สี่ ตัว และนี่จะเป็นตัวของกล่องกันแตกเหมือนเดิมนะครับ ค่อยๆกดให้ดูนะ ใครดูไม่ทันก็กด pause เอานะครับ แล้วก็จะเป็นคล้ายๆกับเดิมนะ แต่ว่าจำนวนน้อยลง แล้วก็ไฮไลท์จะอยู่ที่สามอันสุดท้ายครับ ตัวของสัตว์ขี่ Roblox นะครับ ตัวของ surfboard นะครับ แล้วก็ตัวของชุดแฟชั่น beach outfit นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวชุดแฟชั่นกันสำหรับตัวแฟชั่นเนี่ยก็จะเป็นเริ่มที่ม้าก่อนเลย ม้าก็จะเป็นตัวนี้นะครับ โมเดล RO ศูนย์ สาม เจ็ด นะครับ ได้เป็น status ประมาณนี้ใส่แล้วเท่ อ่าใส่แล้วดูดี บอกเลยว่าดูดี อ่าต่อไปจะเป็นตัวของชุดแฟชั่นนะครับ ก็จะเป็นตัวชุด surfboard นะครับ ที่มี status สูงถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ลด cooldown หลังร่าย สองเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม speed เพิ่มเลือด แล้วก็เพิ่ม status บอกเลยว่าโหดมากๆเสื้อตัวนี้ ได้จากรางวัลใหญ่ในการขุดสมบัตินะครับ อ่าแล้วก็หลัง surfboard นะครับ ก็ถือว่าสวยแล้วก็ใช้ได้เลยทีเดียว เพิ่ม critical damage เพิ่มวิ่งนะครับ แล้วก็เมื่อตีบวกสิบถึงบวกสิบสองเนี่ยก็จะได้ตัวของ status ด้วย แต่ดูเหมือนว่าตรงนี้จะยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าได้ status อะไร ผมว่าอาจจะยังเขียน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่า เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที เอาเป็นว่า เท่แน่นอน ป่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าวิธีการได้ตัวของเศษสมบัติเนี่ยต้องทำยังไงบ้างก็ตัวเศษสมบัติเนี่ยมันจะได้รับมาจากตัวของกล่องนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะลองเปิดกล่องตัว Guild League กับเอ้ยไม่ใช่ Guild League ผมเปิดไปแล้วได้ไปแล้วสี่อัน เดี๋ยวเราจะลองเปิดตัวกล่อง Space Time ดูนะครับ ซึ่งผมดองไว้ไม่ได้เปิด ป้าเปิดออกมานะครับ ได้อะไรมาบ้างเห็นไหมครับ ได้เศษแผนที่มาเต็มเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นสายดองแล้วก็จะโชคดีแบบผมนี่แหละที่อยู่ดีๆก็มีของให้ดองเล่น แต่ว่าผมเนี่ยโชคร้ายไม่ได้ดูไม่มีดวงพอจะได้ตัวของ Tron Treasure Map นะครับ ก็เลยไม่สามารถที่จะไปขุดให้เพื่อนๆดูได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้เนี่ยก็ต้องไปรอเล่นกิจกรรมให้ครบนะครับ เพราะฉะนั้น เสียดายนะไม่ได้ขุดให้ดู แต่เอาเป็นว่า เรามีเยอะกว่าชาวบ้านเขาแล้วอ่ายังไงก็ไปรอลุ้นรางวัลกันได้นะครับสำหรับเช้านี้ก็มีประมาณนี้แหละใครที่ ยัง ยังไม่ตื่นนะครับ ก็ คิดซะว่ามาดูก่อนได้ว่าราคาของมีอะไรบ้าง แล้วก็จะมีตัวของ Best Seller นะครับ มาขายอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็ตามจำนวนที่เติม ใครเติมเยอะก็แพ็คก็จะดีกว่า ใครเติมน้อยก็จะแพ็คประมาณนี้แหละเนาะ มีอะไรอีกบ้างก็จะหมดแล้วครับ เพราะว่ากิจกรรมส่วนใหญ่เนี่ยจะมาอีกทีนึงก็จะเป็นตัวของพรุ่งนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นกิจกรรมตอนเลเวลโลกนะครับเอาละแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราไม่ได้มีแค่นี้ให้ไปดูกัน เดี๋ยวเราจะไปดูตัวของ map ใหม่กันด้วยว่า map ใหม่นั้นเปิดแล้วหรือยังนะครับ โดย map ใหม่ที่เปิดในวันนี้เนี่ยจะมีจะมีทั้งหมดสอง map ด้วยกันนะครับ ก็คือตัวของ map Labyrinth Forest Level สามนะครับ สองกับสาม ซึ่งจะมีพวกตัวของ monster ใหม่ๆ เช่นพวก Killer Mantis นะครับ พวกตัว ปลาหมึก พวกตัวพวกนี้เปิดให้ เดี๋ยวเราลองลองเดินไปดูกันเลย แต่ผมว่าน่าจะเปิดแล้วแหละ น่าจะเปิดแล้ว เดี๋ยวลอง warp ไปดู ไปที่ตัวของ map Labyrinth Forest ไปกัน ก็เดินสักแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ไม่น่านาน แต่คิดว่าน่าจะเปิดแล้วแหละ เพราะว่า
ว่างๆก็เดินเล่นในพอนเทล่าดูนะคะ
มัน อัพ patch แล้วอะ
เมืองที่เปลี่ยนไปด้วยเสน่ห์แห่งนี้ อาจจะมีเซอร์ไพรส์รอท่านอยู่
สำหรับ Labyrinth Forest Level สามเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งที่เก็บเวลที่ดีมากๆในช่วงเลเวลประมาณ แปดสิบ ขึ้นไปนะ monster ชุกชุม แล้วก็เป็นพวกเผ่าสัตว์จะเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็แพ้ไฟด้วย ส่วนตัวอีก map หนึ่งเนี่ยเป็น Undersea ครับ เป็น monster ประเภท Fish นะครับ ที่ เลเวลประมาณ เก้าสิบ ถึงเกือบเกือบร้อยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งที่เก็บเวลที่ค่อนข้างใช้ได้เลยนะสำหรับคนที่ใกล้จะ เลเวล แปดสิบ ขึ้นไปนะ อ่ะ เราไปดูกัน เราเห็นแล้วทางเข้า สาม เอฟ อยู่ด้านบน ดูแค่ว่าจะ warp ไปได้หรือเปล่า จะเข้า warp ได้หรือเปล่า แต่น่าจะเข้าได้แหละ สวิงตกไหมวันนี้ โอเคเรามาถึงแล้วครับผม อ่าเข้าไปเลยนะครับ อ่าก็แปลว่าแผนที่เนี่ยเปิดแล้วนะครับ ใครที่แบบอยากจะลองเก็บเลเวลดูก็สามารถมาเก็บได้นะโห monster เพียบเลยเลเวลประมาณ แปดสิบเก้า นะครับ ก็คือใช้เลเวลประมาณ เจ็ดสิบ เท่าไหร่เองประมาณ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า ก็สามารถฟาร์มได้แล้วนะที่นี่แต่มอนที่นี่ค่อนข้างโหดนะครับเออค่อนข้างโหดนะ ใครอยากจะลองก็มา โอ้โห มีคนมาเก็บเวลแล้วอ่ะ นี่ก็รีบมากเลยเพื่อน เซิร์ฟเวอร์เพิ่งเปิดจัดกันแล้วเหรอ อ่าโอเคนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นตัวของชั้นสามนะครับ ชั้นสามก็เปิดแล้วเช่นเดียวกันนะครับ monster ก็ น่าสนใจเลยทีเดียว อ่า โอเค เรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวเรากลับเมือง แล้วก็อีกที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นตัวของ Undersea นะครับ Tunnel ชั้นที่สี่นะครับ ใครอยากจะไปลองก็ ไปลองกันได้เลยอ่ะสำหรับเช้านี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ อยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ